บริเวณวัดเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมานะครับแล้วก็ได้รับบริจาคแล้วก็ซื้อมาต่อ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 ไป เพราะฉะนั้นรูปลักษณ์ก็คือรูปลักษณะวัดก็จะเป็นทางยาวอย่างนี้ตามลักษณะของภูมิประเทศ แล้วผมก็ขอยืนยันว่าลักษณะภูมิประเทศนี้ก็คือที่ที่ชาวบ้านเขาทำกินมาก่อน แล้วก็ เป็นที่ที่ทางอุทยานแห่งชาติเนี่ยผ่อนผันอนุญาตให้ชาวบ้านเขาทำกิน เพราะว่าอุทยานแห่งชาติเนี่ย ได้ประกาศเป็นกฎหมายเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้านะครับแล้วประกาศว่าเขื่อนศรีนครินทร์อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับคือกฎหมายแม่ออกมาก่อนแล้วกฎหมายรองก็ออกมาคอมมามามาคุมไว้ ดังนั้นประชาชนที่อยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมดจึงได้รับการผ่อนผันให้ที่ดินบริเวณนี้สามารถครอบครองทำกินเปลี่ยนมือซื้อขายได้และ ยังเป็นที่ตั้งของสถานที่ราชการหลายๆแห่งด้วยกัน นะครับเช่นอบต.หรือรู้สึกจะเป็นโรงเรียนมั้ง ผมผมก็จำไม่ได้นะครับแต่ทั้งหมดนี่ก็คือ สิ่งที่ ได้รับการผ่อนผันจากอุทยานแห่งชาติมาตลอดเวลานะครับ